ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็ มาพูดคุยกันในเรื่อง การพัฒนาพื้นที่ครับที่เกิดความขัดแย้ง ระหว่างคนในพื้นที่ในโครงการของอุตสาหกรรม นะครับซึ่ง เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่า ในจังหวัดสงขลานั้นนะครับมีโครงการ เมืองต้นแบบที่ 4 ที่อำเภอจะนะหรือนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาประมาณ3 ปีแล้วนะแต่ไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้เพราะ เป็นความขัดแย้งของคนในพื้นที่ระหว่างกลุ่มสนับสนุนซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ประมาณ 80% ของคนในอำเภอจะนะใน3ตำบลซึ่งเป็นที่ตั้งโครงการ และกับคนอีกส่วนหนึ่งประมาณ200คนนะครับซึ่งเป็นผู้มีอาชีพในการทำประมงพื้นบ้าน และก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยคัดค้านทุกโครงการในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นที่รู้กันว่ากลุ่มนี้ เป็นกลุ่มของ NGO ของภาคใต้ให้การสนับสนุนให้ข้อมูลและก็ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการเคลื่อนไหวในการคัดค้านทุกโครงการที่เกิดขึ้นของจังหวัดสงขลา วันนี้ครับก็ได้มีตัวแทนของเครือข่ายพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประมาณ10คน ก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึง ตัวแทนของอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ และก็ไปยื่นหนังสือถึงตัวแทนของสภาพัฒน์ หรือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับที่สำนักงานภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา นอกจากนั้นนะครับก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือ ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาโดยมีนายรุ่งโรจน์และสุขนะครับผอ.กลุ่มงาน ศูนย์ดำรงธรรมเป็นตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นผู้รับมอบหนังสือก็ถามว่าหนังสือที่ไปร้องเรียนเกี่ยวกับประเด็นอะไร สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 13 นะครับที่ผ่านมานี่แหละ 13 กุมภาพันธ์ ทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับได้ว่าจ้างให้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับหรือมอ.หาดใหญ่ตามที่เราเรียกกันนะครับเป็นผู้จัดเวที ประถมนิเทศรับฟังความคิดเห็นในการทำ เรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกว่า SEA นะครับ ซึ่ง มีกรอบกำหนดว่า ให้สภาพัฒน์เนี่ยครับเป็นผู้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจากคนในพื้นที่นะครับในเรื่องของการทำ SEA นะครับ ภายในกรอบเวลาจำนวน 18 เดือนนะครับ ในวงเงินครับเกือบ200 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวทีที่เกิดที่มีการ รับฟังข้อคิดเห็นหรือการปฐมนิเทศนะครับที่มอ.เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กลุ่มคนที่สนับสนุน นิคมอุตสาหกรรมหรือเมืองต้นแบบที่ 4 ที่อำเภอจะนะครับซึ่งได้เข้าร่วมประชุมด้วย เห็นว่าเป็นเวทีที่มีลักษณะที่ลำเอียงไม่ถูกต้องเหมือนกับว่าสภาพัฒน์และ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งธงเอาไว้ล่วงหน้าว่า จะคัดค้านโครงการนี้มากกว่าที่จะให้โครงการนี้เดินหน้านะครับ ซึ่ง ตัวแทนของกลุ่มผู้คัดค้านก็ได้ให้รายละเอียดว่า
ตัวเองต้องไปทำงานข้างนอกไม่ได้เจอหน้าลูก ดูกันแค่ทางโทรศัพท์
ตั้งแต่เริ่ม ของการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นแล้วครับ
ถามว่าเขาขาดบางกลุ่มนั้นไปคุณเคยคิดถึงเขาบ้างไหม
ผู้ที่เป็นวิทยากรซึ่งเป็นอาจารย์ในคณะ
บางครั้งคุณ คนที่ว่าฝ่ายค้านอ่ะ
ที่
คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว
เป็นผู้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็น
แต่ว่าคุณไม่เข้าใจจิตใจคนที่ว่าเขาขาดโอกาสนั้นไปอ่ะ
ก็มีลักษณะของการพูดชี้นำ เพื่อให้คนในห้องประชุมครับ
แต่ตอนนี้ ผมก็อยากจะคุยกับทางฝ่ายค้านเหมือนกันว่า
คล้อยตามว่าอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอจะนะนะครับ
ไอ้ตรงนี้คุณได้ศึกษามาหรือยังว่า
เป็นหายนะมากกว่าที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พื้นที่นะครับมีการยกตัวอย่างว่าถ้ามีนิคมอุตสาหกรรมจะนะขึ้นมาครับทะเลจะนะเนี่ยครับก็อาจจะ
คนที่ว่าลำบาก
ไม่สวยงามอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมีผลกระทบมากมายที่เกิดขึ้น รวมทั้งเรื่องของท่าเรือน้ำลึกถ้าเกิดขึ้นเนี่ยครับก็อาจจะมีผลกระทบอื่นๆมากมายตามมาซึ่งกลุ่มของผู้ที่เข้าร่วมในเวทีเห็นว่า ลักษณะการชี้นำอย่างนี้นะครับเป็นการชี้นำที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ได้ให้ความรู้อย่างครบถ้วนขบวนความ ไม่ได้ให้เหรียญสองด้านหรือสามด้านให้มัน มองเห็นปัญหามองเห็น สิ่งที่เป็นอยู่ทุกมิตินะครับดังนั้นวันนี้ครับกลุ่มของเครือข่ายพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ซึ่ง มองเห็นถึงความไม่ชอบมาพากลของเวทีการรับฟัง ความคิดเห็นหรือการปฐมนิเทศ เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาครับเป็นเวทีที่ไม่ชอบนะครับก็เลยดำเนินการส่งหนังสือคัดค้านนะครับและขอให้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการรับฟังความคิดเห็นในโครงการนี้ครับทำตัวให้เป็นกลาง นะครับ ไม่ใช่ลำเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับซึ่งก็มีการกล่าวว่า ถ้าการปฏิบัติของ ผู้ที่รับผิดชอบในการรับฟังความคิดเห็นซึ่งแน่นอนครับ อาจจะเป็นการรับผิดชอบของคณาจารย์คณะหนึ่งก็จริงแต่ก็เกี่ยวพันถึง ชื่อของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับตรงนี้ครับถ้าหากว่าปล่อยไปครับอาจจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็เป็นได้นะครับ ก็อยากจะ บอกให้กับท่านผู้ฟังมองเห็นนะครับว่าวันนี้ครับปัญหาเรื่องการพัฒนา กลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น นะครับจริงๆแล้วนะครับ จังหวัดสงขลาก็ดีจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดีครับ ต้องการที่จะได้รับการพัฒนาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะครับจังหวัดสงขลาครับ จำเป็นที่จะต้องมีโครงการขนาดใหญ่รองรับการเติบโตของการส่งออกนะครับวันนี้การส่งออกของเราอะครับเรามีท่าเรือน้ำลึกอยู่หนึ่งแห่ง ไม่สามารถที่จะสนองตอบการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศได้นะครับท่าเรือน้ำลึกสงขลาเนี่ยครับที่มีอยู่มีปัญหามากมายครับนะฮะ ดังนั้นนะครับการสร้างท่าเรือน้ำลึกขึ้นมาที่อำเภอจะนะเนี่ยครับมันจะเป็นเกตเวย์ที่3ของประเทศไทยหรือเป็นประตูทางออกที่3ไปสู่โลกภายนอกของประเทศไทยในการส่งออกเพื่อแข่งขัน กับนานาประเทศอื่นๆเขาได้นะครับ เรื่องของนิคมอุตสาหกรรมจะนะหรือเมืองต้นแบบที่4นะครับหรือเมืองอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับตามแต่ที่จะเรียกนะครับ ก็ถือว่าครั้งแรกครับ หลังจากที่ทาง รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้อนุมัตินะครับให้มีการขับเคลื่อนนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แก้ปัญหาการว่างงานทั้งของคนในพื้นที่และทั้งของนักเรียนนักศึกษาที่จบมาแล้วไม่มีงานทำอีกมากมายนะครับครั้งแรกเนี่ยครับก็มอบให้ศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสวตเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับแต่ทำได้ระยะหนึ่งครับนะฮะ NGO นะครับและก็กลุ่มคนที่ต่อต้านเนี่ยครับ ก็ ขอให้เปลี่ยนจากสบตเนี่ยครับไปเป็นหน่วยงานอื่นในการขับเคลื่อนโครงการนี้แทนโดยมองว่าสบตเนี่ยครับ ขาดความโปร่งใสในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและขบวนการอื่นๆนะครับรัฐบาลก็เลยนำโครงการนี้ไปให้สภา พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือที่เราเรียกว่าสภาพัฒน์หรือสสช.นะครับเป็นผู้ดำเนินการแทน นะครับใช้เวลาอยู่2ปีครับไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรเลยแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เมื่อวันที่13กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เริ่มต้นเวทีแรกครับก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับนี่คือประเด็นปัญหาของความขัดแย้งนะครับนี่คือประเด็นปัญหาของ การพัฒนาจังหวัดสงขลาและจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ ไม่สามารถเดินหน้าไปได้เพราะโครงการใหญ่ๆที่เกิดขึ้นทุกโครงการก็จะมี NGO นะครับนำประชาชนส่วนหนึ่งออกมาขัดขวางอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ในเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เทพาซึ่งล้มไปแล้วจากการขัดขวางของ NGO นะครับแม้แต่ ครับโครงการอื่นๆครับเช่นท่อแยกก๊าซไทยมาเลนะครับซึ่งขณะนี้ครับเปิดใช้ไปเกือบ20 ปีแล้วในอดีตนะครับก็ถูกขัดขวางจากขบวนการ NGO และ กลุ่มคนกลุ่มเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะนำมา พูดนำมาให้เป็นข้อคิดนะครับว่าการพัฒนาประเทศก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับฟ้าสวยน้ำใสก็เป็นสิ่งจำเป็นแต่ถ้าฟ้าสวยน้ำใสแล้วประชาชนไม่มีกินกับฟ้าอาจจะขุ่นสักนิดน้ำอาจจะไม่สวยสักนิดแต่ประชาชนมีกินสามารถมีครอบครัวอย่างอบอุ่นสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างยั่งยืนครับวันนี้เราจะเลือกอะไรนะครับขอบคุณมากครับถ้าท่าน เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็กรุณากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้นำคลิปอื่นๆมานำเสนอในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
โดย หจก.วันชัย ปิโตรเลียมแอนด์เซอร์วิส